นะครับนี่
สวัสดีค่ะ
อุ้ยอะไรเอ่ย มีอยู่ข้างในแป๊บนึง นี่ ได้
พี่ไปเรียกหนูออกมาจากห้องแล้วพี่มาทำกับหนูแบบนี้ได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
โอ๊ย
เดี๋ยวพี่ต่อ
พี่เก่งไม่ดีเลยพี่เก่งจัดการให้หนูเด้
เจ็บเจ็บ
ใครทำ จุกเนี่ยกินน้ำเขียว ขอกินน้ำเขียวได้ไหม พีทไม่ได้เล
ทำไมคะ
ย มันก็เหนื่อยเป็นนะพี่ทำงาน3-4 งาน เดี๋ยวพี่เป็นบ้าเหรอ โอ้โห
มันมองไม่เห็นค่ะ
เมื่อเช้าก็นอนไม่หลับ
เห็นชัดด้วย
ตอนแรกเตรียมชุดมาอย่างสวยตบท้ายค่ะไม่ไหว แล้วก็จะตื่นมาหิวไปกินหมูกระทะ
ทุกคนใครเข้ามาช่วยแชร์หน่อยนะครับ ต้องให้แก้มบุ๋มพักผ่อนนิดนึงแก้มบุ๋มทำงานมาเยอะเมื่อกี้เจอความร้อนน่ะ
เจอความร้อนไม่ไหวเลยจะปวดหัวเลย แต่พี่ไม่เป็นไรเลยงงมากพี่เป็นไรอ่ะยอดมนุษย์เหรอ
แล้วถึงเวลายังอีก1 นาทีเดี๋ยวจะปัด <laughs> เราไปก่อน ทุกคนเราขายแบบนี้ได้ไหมแบบให้แก้มบุ๋มนอนแล้วเราก็ขายของอ่ะ
ถ้าถูกคนนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะเขย่าตัวหนู
พี่ผีไปเขย่าพี่ผีจะเอากล้องเข้ามาใกล้หนูน่าเกลียด
ใครรอบายต่อใช่ไหมแก้มบุ๋มต้องพักผ่อนนะครับจริงๆ
ไม่แล้วพี่จะถ่ายอันนั้นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเราให้ ใครอยู่หน้าไลฟ์ก่อนแป๊บหนึ่ง ทุกคน วันนี้ ใครเข้ามาช่วยแชร์หน่อยนะครับ ยาดมมีวันนี้มียาดมแล้วก็ มีเรื่อง
มีแต่แบบกระปุกเดียวเหรอ
มีแต่แบบไม่มีแบบ6กระปุกราคาดีด้วย นะทุกคนเอางี้ถ้าจะให้แก้มบุ๋มนอนนะทุกคนต้องช่วยกันซื้อสวัสดี 1,500 คนครับ แล้วก็ช่วยซื้อหน่อยนะ ขอนอนก่อน งั้น เห็นไหมทุกคนคือแก้มบุ๋มเหนื่อยมาก แล้วก็ต้องทำงานไปด้วย
ที่พูดดึงดราม่าให้หนูไม่ได้แก้ผมเหนื่อยมาก
ทุกคนช่วยกันซื้อนะ <laughs> ทุกคนแชร์แล้วเข้ามาเต็มเลย
เฮ้ย ไม่ดีเลย
<laughs>
ไปโจมเสื้อออย
ใช่ใช่เดี๋ยวแก้มบุ๋มแพ้ท้อง ต้องให้กวนอนก่อน ทุกคนเขาเป็นห่วง
ไม่พีทเนี่ยกลัวละ
ทำไมอ่ะ เขาบอกว่าหมอบุ๊กยังนอนเลย บุ๋มก็นอน เปลี่ยนเหรอ
ไม่จะใส่ฟู TikTok
อ๋อ
สบู่นางร้ายถูกเลยพี่เก่ง เลยเดี๋ยวให้ทุกอันเลยจบให้มันจบจบ แล้วพี่ก็ซื้อไปเลย
โอเค <laughs> นอนกลนไหนเขาบอกว่าให้ลองสาธิตการนอนกลนหน่อย
เออ
<laughs> ตอนเช้าเวลาก่อนเขาออกไปทำงานอ่ะก็จะแบบหนูก็นอน อย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเขาไปแล้วนะ เขาบอกว่าไปแล้วนะ
พี่ทำท่าดิทำท่ามา
หนูไปแล้ว
ไม่พีชจะยืน
อ่ะ ไปนะหนู
หนูก็ทำไง จะทำงานเลย
หนูไม่ลืมตาเหรอ
หนูก็ไม่ลืมแล้วหนูก็ลอง
<laughs> อย่างนี้ เลยอย่างนี้แบบ เงี้ยอย่างนี้จริงๆแล้วผมก็ ทุกคนใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะครับ
เหมือนอึ่งปะ
ไม่ผมต้องนอน
พี่แล้วทำงี้แล้วผมโดนได้ไงอ่ะ
นี่ไงพี่ขยับทีวีเฉยๆ
พี่ทำแบบนี้แล้วผมก็นอนไม่ได้ปะ
ทำไมอ่ะ ไม่เห็นเป็นไรเลยทุกคนบุ๋มนอนได้ไหมครับขอบุ๋มนอนได้
หนูถ่ายงานอ่ะหนูปวดจะหลับตลอดเวลาหนูไม่ไหวอ่ะ
ไหม ฝันดีนะคะมีคนบอกบุ๋มฝันดีด้วยทุกคนเดี๋ยวเราจะเพิ่มปักตะกร้าแล้ววันนี้โปรดีมาก
คือแต่งหน้าทำผมมาเพื่อ
ๆเมื่อกี้คิวถามว่าพี่วีกรี๊ดทำไมพี่จะไม่ได้กรี๊ดเลยบุ๋มจัดการคิวเร็ว
แล้วคิวทักอะไรมาไม่รู้พี่แกอ่านอ่ะเปิดอ่านแต่ไม่ตอบได้ปะ
หรอ
ได้ปะคิว พูดเถอะ
รอซื้อให้กบนอนนะจริงๆครับเป็นห่วงกบ แม่ค้านอนก่อน
ร่างกายเหมือนอ่อนแอ
ช่วยซื้อหน่อยนะ เป็นไงบ้างวันนี้
ปวดหัว
<laughs>
คือรีบตื่นออกจากสุขา3 แล้วมานี่ถ่ายคลิปไปอีก2คลิปแล้วพี่ก็จะถ่ายนี้ต่อไม่ไหว
ทุกคน มาพี่เก่งปักตะกร้าทั้งหมดหน่อยสวัสดี
พัง
2,400 คนครับ
ไปไหวไปก่อนเลยอะ
ใครไหวไปก่อนเลย
พีทไหว
เราก็ยังไหว
วันหยุดพีทบอกพี่จะไปเที่ยวเที่ยวกี่โมง
<laughs>
โอ๊ยเหนื่อย
ได้ขึ้นหมดเลยครับ
เที่ยวกี่โมงก็พาคนอื่นเขาทำงานกันหมดเลย
<laughs> ดีไหม
เป็นบ้าคนเดียวเถอะบ้างานก็จะมาหนูบ้างานไปด้วย
ทุกคนเราต้องทำงานเนาะ
จริงวันนี้ไปกินหมูกระทะกันเถอะ
เราไม่ทำงานแล้วเหรอ
โอ้จริงพี่เก่งกินหมูกระทะไหม
ทุกคนวันนี้เราเล่นเกมแข่งกันด้วยเนาะแก้บุ๋มเล่นเกมแย่มากเพิ่งรู้
พี่เก่ง
เล่นปุ๊บแบบตุยปั๊บ แก้บุ๋มเล่นเกมไม่เก่งเลยนี่ฝีมือ มาเราเริ่มด้วยอะไรดีทุกคนอยากได้อะไรก่อน
จริงพี่เพชรขยันเกินมนุษย์
มาทุกคนอยากกดไทยดมใช่ไหม
พี่เก่งเราตั้ง
คุณแชมป์ครับอยู่ในนี้หรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อน
เราตั้งเป็น flash sale ได้ปะ
คุณแชมป์ครับ
ซุปเปอร์พูดไปชื่นใจจะกดไทยดมกี่กระปุก
คุณแชมป์ คุณแชมป์อยู่ไหมเนี่ย
ได้สบู่
ทุกคน เอาไทยดมหมดเลยซึ่ง
แล้วพอพี่ทำอย่างนี้
จะเป็นซื้อครบ199 บาทค่ะลดสูงสุด30 บาท
แล้วพี่ทำแบบนี้หมูจะนอนได้ยังไงอ่ะ
เขาบอกว่าเขาจะทำโปรให้ไงเดี๋ยวไปเอาไทยดมมาก่อน
แป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเก่งเองพี่คุณพี่ครับ
มาจะบอกว่าไทยดม อ่ะ เรา
พี่แชมป์ บอกอยู่
พี่แชมป์ครับ เราปักไทยดมก่อนใครอยากได้ไทยดม
ไฟผมหนูแดงขนาดนี้เลยเหรอพี่เก่ง
ใช่
ไทยดมเนี่ย
น้ำตาล
หอมมากนะครับเอาจริงคืออ่ะหนุ่ย ได้ไปยัง ยังไม่เคยดมเลยใช่ไหม มา เชิญทางนี้หน่อยครับ ทุกคน เดี๋ยวดูนะแก้มบุ๋มนอนไปสิ
พีทตลก ให้หนูมานอนหน้าไลฟ์แล้วตัวเองขายของตลก
มาหนุ่ยขอแบบขอการ
เอาจริงๆปะ
รีวิว ที่จริงใจมากที่สุด
ผมเป็นหนึ่งคนที่
คง
เฮ้ยผมเป็นหนึ่งคนที่ใช้ยาดมบ่อยมาก
มาหนุ่ยต้องเข้ามามุมไหนดิ
เพราะว่าเป็นความดันสูง
เป็นฮะเหรอ
เป็นความดัน
มา ต้องเห็นด้วยสิเราจะได้เห็น react จริงๆว่าแบบบุ๋มเธอไปนิดนึงอ่ะ <laughs>
พีทเรียกบุ๋มมาแต่พีทไล่บุ๋มออก
ให้หนุ่ยเข้ากล้องหน่อยให้พื้นที่สื่อหนุ่ยหน่อย ไม่ อ่ะขอแบบ เอาแบบ จริงๆเลย
อันนี้รีวิวแบบเปิดแบบนี้นะ
แบบจริงใจและ จริงใจกับคนซื้อ
สีมันชัดไปปะ ชัดแล้วใช่ไหม
ได้ไหมเนี่ย
แกะยากไปนิด
นี่ไงมีแสงไม่ชัดเลย